สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ก็จะพามาร้านกาแฟที่ตกแต่งร้านไม่เหมือนใครนะคะ ชื่อว่าร้าน LabCafeIne ค่ะ ซึ่งร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ก็จะได้ไอเดียในการตกแต่งร้านโดยเหมือนยกห้องแลบปฏิบัติการมาอยู่ที่ร้านเลยค่ะ ในร้านเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ เช่นบีเกอร์ แก้วทดลองขวดทดลองนะคะ ประดับตกแต่งอยู่ในร้านด้วย ส่วนเมนูเนี่ยก็จะมีทั้งเมนูคาวแล้วก็เมนูหวานนะคะ เมนูแรกที่วิสั่งมาเนี่ยก็จะสั่งเมนูที่เรียกว่า affogato นะคะ เป็นเมนูที่เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็กาแฟเอสเปรสโซ่ร้อนหนึ่งช็อตนะคะ เวลาทานเนี่ยเราก็เอาตัวกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ค่อยๆราดอยู่บนไอศครีมเลยค่ะ พอราดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทานได้เลยนะคะ รสชาติก็จะเป็นได้ความหวาน ความมัน ความอร่อยของไอศครีมวานิลา แล้วก็ได้ความหอมติดขมนิดๆกลิ่นกาแฟแบบโชยๆนะคะ ของตัวกาแฟเอสเปรสโซ่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะทานไอศครีมคลายร้อน แล้วก็เลือกไม่ได้ว่าจะทานกาแฟดีไหม เมนูนี้บอกได้เลยว่าลงตัวมากๆค่ะ เพราะว่าจะได้ทานทั้งไอศครีมนะคะ คลายร้อน แล้วก็ได้ทานทั้งกาแฟอย่างที่ต้องการด้วยนะคะ เมนูนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งเลยที่สามารถคลายร้อนได้นะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยแบบลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆและแล้วนะคะยุ้ยก็มองหาเมนูต่อไปที่จะสั่งมาทานนะคะ เมนูต่อไปที่สั่งมาเนี่ยชื่อว่าเมนูซีซ่าสลัดบวกปลาแซลมอนย่างนะคะ เขาก็จะมีตัวสลัดเนี่ยนะคะเป็นซีซ่าแล้วก็มีตัวแซลมอนย่างนะคะ โปะอยู่ข้างหน้านะคะ เมนูนี้ก็ถือว่า healthy มากๆเลยนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่สั่งมาเนี่ยไหนๆก็มาสักไกลเลยนะคะจะที่จังหวัดนครสวรรค์เนาะยุ้ยก็จะสั่งเมนูที่เป็นเมนู recommend ของทางร้าน ชื่อว่าเมนูสปาเกตตี้ซอสเกาหลีชีซ่าค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะชื่อว่าสปาเกตตี้ซอส Korea cheese นะคะ เขาจะมีตัวชีสเนี่ยโปะมาข้างหน้าด้วย เวลาทานเนี่ยก็จะได้ feeling ของชีสยืดๆโปะอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ความเหนียวความนุ่มของเส้นสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็มีผักด้วยนะคะที่ผัดมากับซอสเกาหลี เมนูนี้เนี่ยไม่เคยทานที่ไหนค่ะ มาทานที่นี่ที่แรกถือว่าลงตัวมากๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่แล้ว หรือว่าแวะเวียนมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะกำลังหาร้านกาแฟ ชิคๆแนวไม่เหมือนใครอาหารโอเค เครื่องดื่มมีรสชาติอร่อยเลยนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาร้านนี้ได้นะคะ เนี่ยตอนแรกยุ้ยก็กะว่าจะแวะมาทานกาแฟอะโฟกาโต้เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆอย่างเดียวเนี่ยค่ะ พอมานั่งที่ร้านแล้วอะเอ้ยขอฉันขอสั่งตัวซีซ่าสลัดด้วย ฉันขอสั่งตัวสปาเกตตี้ซอสเกาหลีชีซ่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเมนูตบท้ายนะคะที่ยุ้ยสั่งเป็นเครื่องดื่มนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยคือเป็นชาราสเบอร์รี่โซดานะคะ อันนี้น้องเขาก็จะแนะนำด้วย เพราะว่าอยากถามว่าเอ้ยพี่อยากทานเมนูอะไรที่แบบมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆซ่าๆ ทานแล้วสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะ น้องเขาก็จะแนะนำเมนูนี้นะคะ เป็นชาราสเบอร์รี่โซดานะคะ เดี๋ยวก็จะอยู่ตอนท้าย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตทานให้เพื่อนๆดู เอ้ยไม่ใช่ทานยั่วเพื่อนๆก่อนนะคะ โอเค ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากๆนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะอยู่ในบ้านเนาะ กักตัวอยู่ในบ้าน ถ้าเกิดว่าเอ่อมีไอเดียในการทำอาหารอะไร แล้วก็ทำทานที่บ้านหรือว่าสั่งจากข้างนอกมาก็ได้ค่ะ เพื่อลดการเสี่ยงนะคะ ที่จะติด เอ่อ โควิด สิบเก้า ไวรัสนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่บ้านงดสังสรรค์นะคะ เราจะได้งดการแพร่กระจายของโรคด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีนะคะ แล้วก็แฮปปี้กันทุกคนค่ะ ยุ้ยก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ อาจจะยั่วเพื่อนๆไปสักนิดนึงต้องขอโทษด้วย คลิปนี้เป็นคลิปที่ยุ้ยถ่ายมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าดองไว้นานนะคะ เลยไม่ได้ตัดต่อ ช่วงนี้ก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูที่ยุ้ยพูดเมื่อสักครู่ ชาราสเบอร์รี่โซลาโซดานะคะ ทานแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยนะคะ เราก็จะเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ